โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม LOC เหมือนเดิมนะครับคนดูซึ่งวันนี้มันมีแพ็กเกจพิเศษเข้ามาใหม่นะครับก็คือแพ็กเกจ combo ตรงนี้เลยนะครับซึ่งมีสามตัวละครนะครับก็คือตัวละครใหม่แล้วก็ตัวละครแคสซิโอเปียใช่ปะแคสซิโอเปียแล้วก็มังกรแห่งฟากฟ้านะครับสามตัวเนี่ยอยู่ในราคาหกร้อยห้า ยู เอส ดี ที นะครับลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคนดูราคาเดิมมันแปดร้อยห้าสิบหกนะครับถ้าเรารวมกันอย่างเนี้ยนะครับมันจะแพงมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเราซื้อ combo แบบนี้จะได้ในราคาที่ถูกกว่านะครับแล้วก็รายได้และนี่ครับนี่คือรายได้ครับคนดู Hero Pack สามนะครับรายได้เนี่ยจะได้ประมาณนี้ครับคนดูกำไร สามร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเวลาคืนทุนยี่สิบสองวันเท่านั้นนะครับยี่สิบสองวันแล้วก็คืนทุนเราลงทุนไปหกร้อยกว่าเนี่ยนี่ครับคนดูราคาเดิมมันแปดร้อยห้าสิบหก ยู เอส ดี ที ราคาที่เราซื้อนะครับหรือว่ามันส่วนลดลงมาเนี่ยจะเหลือหกร้อยห้า ยู เอส ดี ที ผลิตภัณฑ์รายได้รายวันนะครับเราจะได้วันละ เจ็ดสิบห้าจุดแปดสี่ แอล โอ ซี ซี นะครับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเราจะได้อยู่ เจ็ดพันหกร้อยสิบสาม แอล โอ ซี ซี นะครับคืนทุนยี่สิบสองวันเวลาคืนทุนเนี่ยเราจะได้ สามร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอ้ได้เยอะเยอะจะจัดเลยนะครับกำไรโคตรดีอ่ะผลกำไรโคตรดีเลยครับก็ดูเกมนี้แล้วก็มันเปิดตัวละครใหม่ด้วยเนี่ยตัวละครเนี่ยนี่คือตัวละครใหม่นะครับกลุ่มดาวหมีใหญ่เริ่มต้น แปดสิบ ยู เอส ดี ที นะครับเราจะได้รายได้รายวันวันละสาม ยู เอส ดี ที นะครับหรือว่าหนึ่งร้อยกว่าบาทนั่นแหละครับคนดูรายได้รวมเราจะได้อยู่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ยู เอส ดี ที หรือว่า ห้าพัน กว่าบาทนะครับก็กำไรอยู่นะครับแล้วตัวละครเนี้ยเนี่ยมีสูงสุดถึงกี่ดาวสูงสุดถึงสิบเอ็ดดาวเลยนะครับคนดูสิบเอ็ดดาวนี่ตกไป สามพัน กว่าแต่ว่ามันคืนทุนเร็วครับตัวละครใหม่เนี่ยต่อไปแคสซิโอเปียจะไม่มีแล้วได้ยินคร่าวๆมานะว่าแคสซิโอเปียจะไม่มีแต่ไม่รู้ว่าจะมีหรือไม่มีนะครับคนดูแต่ผมได้ยินคร่าวๆมาจากแอดมินนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ถ้าเราจะลงทุนเราก็ต้องลงทุนตัวใหม่เล่นตัวใหม่อยู่แล้วนะครับคนดูเพราะว่าตัวเก่าๆมันคืนทุนช้าเหมือนมังกรแห่งฟากฟ้ามาล่าสุดนะครับผมก็ลงทุนอยู่นะครับเนี่ยผมซื้ออยู่นะครับเนี่ยมังกรแห่งฟากฟ้าผมรับไป สี่สิบหกวันแล้วนะครับคนดูเหลืออีกสิบสี่วันนะครับก็จะไม่สามารถรับได้แล้วผมคืนทุนแล้วนะครับคืนทุนนานแล้วเดี๋ยวผมกดรับให้ดูนะรับเรียบร้อยนะครับก็จะได้วันละ สองจุดหนึ่งหก แอล โอ ซี ซี นะครับเนี่ยเหรียญก็จะขึ้นตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมผมมีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แอล โอ ซี ซี นะครับคนดูหรือตกเป็นเงิน ยู เอส ดี ที นะครับรวมกันทั้ง สามสิบหก ยู เอส ดี ที เนี่ยก็ แปดสิบเจ็ด ยู เอส ดี ที ได้โคตรเยอะครับคนดูแปดสิบเจ็ดฟังไม่ผิดครับแปดสิบเจ็ด ยู เอส ดี ที ก็ตกประมาณ สามพัน กว่าบาทแล้วก็หมุนเสี่ยงโชคเนี่ยหมุนอย่างเนี้ยก็ลุ้นรับ แอล โอ ซี ซี สูงสุดถึง ยี่สิบ แอล โอ ซี ซี เลยนะครับคนดูเนี่ยหมุนไปจะออกอะไรไม่ออกว่ะเฮ้ยอย่าบอกนะหมุนสี่ครั้งไม่ออกสักเหรียญอ่าได้มาแล้วเหรียญหนึ่งเห็นไหมได้มาเหรียญหนึ่งหมุนอีกครั้งหนึ่งได้อีกเหรียญหนึ่งก็ยังดีโอ้ยเกือบออกไอตัวยี่สิบเมื่อกี้อ่ะเกือบแล้วหมุนไม่ได้แล้วหมดแล้วนะครับเห็นไหมแล้วก็การเติมนะครับเติมก็กดเข้าไปตรงการเติมเงินนะครับแล้วก็กดเข้าไปตรงเติมเงินแล้วก็เติมขั้นต่ำ หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับใครอยากเติมก็สามารถมาเติมได้นะครับวิธีการเติมเติมผ่านธนาคารก็ได้เติมผ่านกระเป๋า ยู เอส ดี ที ก็ได้แล้วแต่สะดวกครับเนี่ยมีให้รับเยอะแยะมากมายในเกมนี้นะครับผมแนะนำเพื่อนไปก็ได้เยอะเหมือนกันเกมนี้เกมแนวลงทุนนั่นแหละใครที่ไม่ลงทุนก็ได้แต่ได้ช้านะครับสายฟรีใครที่แนะนำเพื่อนเก่งๆเหมือนผมก็ได้เยอะนะครับมาดูและใครที่เป็นสายลงทุนจริงๆเลยยิ่งได้เยอะเพราะว่าถ้าเราลงทุนเยอะเราก็ได้รับแต่ละวันได้เยอะนะครับอันนี้ผมเป็นสายฟรีนะครับสายฟรีลงทุนนิดหน่อยนะครับผมเชิญเพื่อนไปดูดิ หนึ่งพันยี่สิบหก คนนะครับผมได้มาสองล้าน แอล โอ ซี ซี นะครับผมได้เหรียญมานะครับก็ตกไปอยู่ สองหมื่นแปดพัน นะครับผมได้จากเกมนี้เยอะนะครับก็ดูประวัติการถอนของผมดูได้นะครับมันถอนไม่ได้นะถ้าถอนได้วันนี้ผมถอนให้ดูแล้วนะครับมันถอนในวันจันทร์หาวันพฤหัสนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ถอนไม่ได้นะครับเพราะวันนี้ผมอัดคลิปวันอาทิตย์นะครับมันไม่สามารถถอนได้นะครับถอนได้อีกทีก็วันจันทร์หรือว่าพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาทำคลิปถอนให้ดูนะครับเนี่ยผมถอนไปวันที่ห้าเท่านั้นนะครับวันอังคารหรือวันพุธนี่แหละผมถอนไปนะครับวันพุธนะครับหกสิบสอง ยู เอส ดี ที แล้วก็ถอนไปวันที่สองนะครับแปดสิบหก ยู เอส ดี ที ถอนไปยี่สิบเจ็ด ห้าสิบห้าถอนไปเยอะมากนะครับเนี่ยอาทิตย์นี้เก้าสิบเหรียญเลยนะครับโอ้ดูประวัติการถอนของผมนะครับผมเล่นมาจะหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วนะครับเล่นปกติจ่ายดีจ่ายเร็วด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ถอนก็ใช้เวลาสามชั่วโมงถอนเมื่อก่อนใช้เวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเงินเข้าแต่เดี๋ยวนี้สามชั่วโมงเงินก็เข้าแล้วโอเคนะครับก็ดูใครที่ชอบนะครับตายแบบนี้นะครับคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตารางตัวละครใหม่ให้ดูให้ดูด้วยเนี่ยเนี่ยไอ้กลุ่มดาวหมีใหญ่เนี่ยนี่คือตารางนะครับของตัวละครใหม่นะครับแต่ละดาวละแต่ละดาวคืนทุนเท่าไหร่นะครับกำไรยังไงนะครับดูตามนี้ได้เลยนะครับมีห้าดาวหกดาวจนถึงสิบเอ็ดดาวเลยนะครับคุณดูรายได้การผลิตก็มีสี่สิบแปดวันห้าสิบแปด หกสิบแปด แปดสิบ เก้าสิบหก หนึ่งร้อยแปดแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบวันเวลาคืนทุนเนี่ยมียี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบวันโอ้สิบเอ็ดดาวคืนทุนยี่สิบวันเท่านั้นโคตรตึงโคตรเวอร์ใครที่ยังไม่ได้จัดก็รีบมาจัดนะครับตัวละครใหม่